เข้าวัดสวดมนต์มาจะสามปีแล้วนะครับหลวงตาเป็นเจ้าภาพกฐินก็แล้วทำทานสละก็เยอะบ่อยด้วยค่ะแต่ทำไมชีวิตยังขึ้นขึ้นลงลงฐานะการเงินก็ไม่ค่อยมั่นคงหนี้สินก็เยอะอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋ออันนี้มันมาจากอดีต
ครับ
ไอ้ที่ทำปัจจุบันเนี่ยมาอนาคต อดีตมันยังไม่หมด
ครับ
จะให้มันหมดเร็วต้องสวดมนต์นะ ต้องอยู่กับคลื่นของไตรสรณาคมนะคลื่นของจักรพรรดินะ ขอบารมีท่านช่วยนะ
ครับ
แล้วก็จะทำอะไรก็ได้ ถ้ามัน หมดหรือมัน หมดภาระเนี่ยก็จะทำอะไรก็ได้
เหมือนวันก่อนที่หลวงตาพูดว่าคนที่ทำบุญมาเยอะแต่ไม่รู้จักรักษาบุญเนี่ย
ใช่น่าเสียดาย
ครับ
อารมณ์เสียนะไวไง บุญก็ไม่เข้า
ครับ
<laughs> มันก็บันทึกอารมณ์เสียเข้าไป คือกรรมนี่นะต้องเข้าใจว่า มันบันทึกทุกลมหายใจเข้าออกนะ กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมทางตาหูจมูกลิ้นกาย มันจะ หยุดบันทึกก็คือออกจากร่างแล้ว
ครับ
มันกอกลับแล้ว ต้องเข้าใจนะเนี่ยคือพุทธศาสตร์นะ คือต้องเข้าใจเรื่องการเวียนว่ายตายเกิด ท่านอธิบายว่าสังสารวัฏเนี่ยการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมนุษย์สัตว์วิญญาณมันเกิดทุกลมหายใจเข้าออกนะทุก
ครับ
เวียนเนี่ยเวียนบนเวียนล่างเวียนไปเวียนมาเนาะโอ้ย
อืม
สัญญาว่าถ้าจากวัฏวนญาตัว
ครับ
ก็มันไม่ใช่ของใครไงโลกมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆไงเราก็ต้องฝึกไง